ในมือข้างซ้ายของเพศชายหมายถึงบุญกรรมการกระทำที่ทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตในทุกวันนี้และอนาคต เส้นชีวิตในช่วงเริ่มต้นไม่สวยงามเป็นเกาะนะคะ ชีวิตในวัยเด็กลำบากนะคะ ไม่ค่อยที่จะสุขสบายสักเท่าไหร่หรือว่ามีความขลุกขลักมีอุปสรรคนะคะ ในช่วงในวัยเด็ก แต่พอโตขึ้นมาเส้นชีวิตกลางออกแล้วมีเส้นแยกออกไปจรดกับเส้นวาสนา ดังนั้นการงานจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยอันเนื่องมาจาก การงานอาชีพนะคะ เป็นคนที่มีภาระที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ ภาระเยอะทีเดียวเลยนะคะ แต่ดวงก็เป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยเหมือนกัน เส้นการเงินเยอะนะคะ หาเงินเก่งนะคะ การเงินสะพัดคล่องตัวและมีมรดกนะคะ ได้รับมรดกจากญาติพี่น้องหรือพ่อแม่หรือครอบครัว หรือจะมีมรดกนะคะ สะสมเอาไว้ให้กับบุตรหลานบริวารได้ เส้นที่ซ้อนออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลดีว่ามีเส้นอุปถัมภ์นะคะ ดวงมีอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ และก็ยังเป็นคนที่มีบุญเกื้อบุญหนุนอุปถัมภ์ค้ำชู มีสามเหลี่ยมอยู่บนเนินเนปจูนชัดมากๆเลย มีโชคแบบฟลุกๆนะคะ โชคลาภเงินทองความสำเร็จที่ได้มาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบฟลุกๆนะคะ จะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เล่นหุ้นหรือว่าทางการเสี่ยงเนี่ยถือได้ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ เพราะว่าเงินจะได้มาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบฟลุกๆเส้นสมอง เส้นสมองยาว ลักษณะแบบนี้ถือได้ว่าเฉลียวฉลาดรอบคอบ ความจำดีสติปัญญาเฉียบแหลมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน การคิดการตัดสินใจดี เส้นใจอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าขาดแต่เกยทับกันแบบนี้เคยผิดหวังอกหักเสียใจมาแล้ว แต่เส้นก็ยาวมาจนถึงเนินพฤหัสก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วเส้นแยกออกมาเป็นซ่อม เป็นคนดีไว้เนื้อเชื่อใจได้ มีโอกาสมีความสุขสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน เส้นวาสนาขาดในช่วงหนึ่งแล้วก็มาอีกช่วงหนึ่งนะคะ ดังนั้นการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เคยเปลี่ยนงานมาแล้วอาจจะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ สองครั้ง ช่วงอายุราวๆสามสิบห้าการงานมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเพราะอีกเส้นหนึ่งมาจากเนินจันทร์จะไม่ค่อยเหนื่อยนะคะงานแรกเนี่ยเป็นงานที่หนักงานที่เหนื่อยแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนบริษัทใหม่หรือย้ายโยกย้ายไปตำไปดำรงตำแหน่งที่อื่นหรือเปลี่ยนสายงานก็ได้ก็จะดีขึ้นสบายขึ้นนะคะหลังวัยสามสิบห้าแล้วจะเปลี่ยนอีกทีก็คือราวๆห้าสิบห้าแต่มือนี้เนี่ยนะคะทำธุรกิจได้นะมือนี้ไม่ได้ทำอาชีพเดียวนะคะ อาจจะทำสองอาชีพมีรายได้สองทาง และเป็นคนที่ทำธุรกิจได้ ธุรกิจเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใดมักจะได้เงินได้ทองนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้นร่ำรวยได้นะคะ จากการงานการทำธุรกิจ แถมยังมีเส้นมาจากเนินอังคารต่ำ เอ่อ อังคารสูง พุ่งขึ้นไปบนเนินอาทิตย์ มีเรียกว่าเส้นมรดกหรือเส้นโชคลาภหรือเส้นถูกหวย ดังนั้นโชคลาภเงินทองความสำเร็จอะไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเนี่ยได้มาด้วย บุญบารมีเก่านะคะ ได้มาแบบไม่คาดฝันไม่คิดว่าจะได้แต่ก็ได้ ได้มาแบบฟลุกๆ บนเนินอาทิตย์ก็ยังมีเส้นอาทิตย์ที่ชัดนะคะ มีเส้นมรดกด้วย ก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ แต่ก็มีเส้นตัดดังนั้นก็ระมัดระวังว่าจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงถูกโกง หรือมีคดีความฟ้องร้องให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ กากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนมีพระเกศคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากยันตรายอุบัติเหตุและการสูญเสีย รวมถึงเป็นคนมี sixth sense มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่หก มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และมักจะต้องเจอกับอุปสรรคขวากหนามในชีวิต แต่จะ เรียนรู้ที่จะเอาชนะนะคะ อุปสรรคต่างๆ แล้วพบกับความสุขความสำเร็จความรุ่งเรืองได้หลังจากเจออุปสรรคแล้ว ดวงตานกฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เฉลียวฉลาดและมี sixth sense รวมถึงการมีโชคดีด้วย อันนี้ไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะ บางครั้งก็มุทะลุดุดันยอมหักไม่ยอมงอ ดื้อดึงดื้อรั้นนะคะ ไม่มีเหตุผล ด้วยเช่นเดียวกัน เส้น Family Line ไม่สวยก็จะมีความขัดแย้งนะคะ กับคู่ครองคนรัก หรือว่าความวุ่นวายภายในครอบครัว เป็นคนที่วิตกกังวลสูงมากๆนะคะ คิดมากคิดเยอะวิตกกังวล ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองนะคะ และอุปสรรคในชีวิตนะมีเข้ามา แม้แต่ปัญหาอันเนื่องมาจากญาติพี่น้องนะคะ หรือปัญหาที่กระทบเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ต่างๆเนี่ยชีวิตค่อนข้างเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหานะ จนมาจนมาอายุเกินครึ่งคนน่ะค่ะ เกิน เกิน ห้าสิบ อุปสรรคถึงจะน้อยลง ดังนั้นก็อดทนหน่อยก็แล้วกันนะคะ ชีวิตเปี่ยมล้นไปด้วยอุปสรรคเยอะมากๆเลย แล้วก็มีเส้นจากเนินจันทร์เข้ามาค้ำเส้นวาสนา การงานจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ แล้วก็เงินมาจากทางไกล ดังนั้นมีโชคจากการเดินทางนะคะ มีโชคจากต่างที่ต่างแดนหรือว่าต่างชาติต่างภาษา สำหรับเส้นนี้ให้ระมัดระวังนะคะ การมีศัตรูระวังว่าจะได้รับความรุนแรง หรือการกระทบกระทั่งการทะเลาะวิวาท หรือการมีศัตรูที่จะมาทำร้ายหรือทำให้ต้องเจ็บกายเจ็บใจให้ระมัดระวังนะคะ ดวงมีเส้นของการเดินทางอยู่บ่อยๆ และมีโอกาสเดินทางไกลไปในต่างประเทศต่างแดนไกลๆด้วยนะคะ มีเส้นลาซีเวียเป็นคนที่ถือได้ว่ามีพละกำลัง energy เกี่ยวกับเรื่องของพลังเพศชายเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวเลย แล้วก็เป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะชอบความสุนทรีนะคะ เรื่องของ เรื่องของเอ่อลักษณะของความเพลิดเพลินนะคะ ทาง ทาง ทางด้านเพศชายด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปมี ambition line นะคะ มีความทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้ากระตือรือร้นนะคะ ชีวิตประสบความสำเร็จได้ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอยู่บนเนินพฤหัสก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากโชคร้าย และมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง